เช้านี้มีลมนะฮะมีลมหนาวมาแล้วนะครับ ก็ พี่กบก็ยังให้น้ำปกติอยู่นะครับตอนเช้าก็ให้ทุกวัน วันนี้ก็ให้นะฮะกำลังให้อยู่นะครับก็ ประมาณ โดยประมาณนะประมาณยี่สิบนาที เนี่ย อันนี้หมอนทองนะครับ โฉบสารแล้ว ก็เริ่มเห็น ฟอร์มตาดอก นิดๆแล้วนะครับ ส่วนต้นนี้ก็ น้ำดำน้ำดำนี่ยังไม่เห็นอะไรเลยนะก็ยังสังเกตไม่เห็นก็ รอดูนะอากาศเย็นลงไป กว่านี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้ก็พี่กบก็ ไม่ได้ ฉีดยาหญ้านะไม่ได้ฉีดเลยนะก็หญ้ายังเขียวสดอยู่เลย อันนี้น้ำดำนะน้ำดำโอชีนะฮะโฉบสารแล้ว อ่ะ มาดูอันนี้ อันนี้นกหยิบ นกหยิบนี้ก็เหมือนกันดูนะบริเวณโคนก็ยังเป็นหญ้าเขียวอยู่เลยจริงๆ เราควรจะฉีดยาหญ้านะครับ ฉีด ให้หญ้าแห้งนะ ก็เพื่อ รากทุเรียนเขาจะได้มีเขาเรียกว่า สบายตัวว่างั้นเถอะนะครับ แต่ก็พี่กบไม่ได้ฉีดก็ทดลองดูว่าเราไม่ได้ฉีดเนี่ยมันจะมีดอกไหมต้นนี้มี มีดอกมานิดๆนะครับต้นนี้ นกหยิบต้นนี้นะครับ ส่วนสองต้นนั้นก็คือนกหยิบกับ นวลทองจันทร์ นะนี่ก็ยังรดน้ำอยู่นะเพื่อน ยังให้น้ำอยู่ นี่ฮะให้มีความชื้น ถึงแม้ว่าลม หนาวจะมาลมเย็นจะมาเนี่ย ตอนนี้ก็ยังให้น้ำเขาอยู่กลัวมันแห้งนะฮะเพราะว่าถ้าเราต้องการดอกเนี่ยกบคิดว่าน่าจะต้องการให้น้ำด้วย น้ำน่าจะเป็นส่วนสำคัญในการที่จะ ทำให้ดอกออกมาง่ายขึ้นนะครับ กระบวนการกักโศกหรือกระทบแรงอะไรต่างๆเนี่ยก็คง มันน่าจะ ไม่ใช่ช่วงนี้แล้วอะเพราะตอนนี้อากาศเย็นแล้วอะ ก็เลยเลี้ยงน้ำไว้นะกบทดลอง ให้น้ำดูนะฮะ ก็ประมาณยี่สิบนาทีนะครับ เดี๋ยวไปดูกบใช้น้ำดูบ้างนะเป็นอย่างไร เนี่ยฮะ ปั๊มยังทำงานอยู่เลย วันนี้ก็วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ อ่ะ เดี๋ยวโซนนี้เป็น กบชายน้ำ จริงๆพี่กบ คาดหวังกบชายน้ำปีนี้แค่ แค่ประมาณสองต้นเนี้ยฮะ คาดหวังต้นนี้กับเนี่ย กับต้นนี้เนี่ย สองต้นนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ผลไหมนะฮะเพื่อน ก็ยังให้น้ำอยู่ เนี่ย นี่ครับ ส่วนต้นถัดไปไม่คาดหวัง เพราะว่า ต้นมันไม่ค่อยโตเท่าไหร่ แล้วก็โซนนี้น้ำมันฉ่ำแฉะนะครับ ก็ทุเรียนเราตรงนี้เป็นที่ถมนะ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกนะ โซนของกบชายน้ำ เพราะมันติดคลองเนี่ย ก็อุตส่าห์ขุดคลอง ตรงนี้ไว้แล้ว แต่ว่า มันก็ ช่วยได้นิดหน่อยนะฮะ แต่ไม่เป็นไรพี่กบก็ไม่ไม่ซีเรียสนะครับ คือที่ตรงนี้ปลูกได้ผลแค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะครับ นี่ฮะกบชายน้ำ เดี๋ยวพี่กบจะปิดน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยว มาดูรายละเอียดใกล้ชิดของต้นนี้นะ ลองว่าเป็นยังไงนะครับ อ่าโอเคนะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆ กบชายน้ำเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ามาดูใกล้ๆนิดนึง อืมเวลาปิดน้ำแต่ตรงนี้เขายังมีไหล อ่อยๆอยู่นะครับ น้ำตีกลับ อ่าดูใกล้ๆนิดนึงนะคือมันต้องทำอะไรสักอย่างโอ้โหนี่ นี่แขนงแน่นอนเลยแขนงขึ้นมานะครับแล้วก็อันนี้คืออะไรเนี่ย นะครับ นะครับก็จะมีน่าจะเป็นแขนงหรือเปล่า อืม นี่ครับ อันนี้เป็นอะไร ต้นเลยนะนะ ถ่ายดูมันมีฟอร์มตรงนี้นะครับ นี่ นะ นี่ ก็มันจะเป็นแขนงก็ให้เป็นไปนะครับแต่ว่า ต้องรดน้ำนะครับ เพื่อกระตุ้น ให้เห็นอะไรสักอย่าง นะ อ่าเดี๋ยวผมให้ดู นี่อันนี้คือ อืมนะ อ่านี่ อ่า เป็นทุเรียนสาวนะครับเพื่อน อ่ะ นี่ โซนนี้นะครับ เนี่ย อ่ะ ยังไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ <coughs> เดี๋ยวรออีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะ ลองดูว่า จะชัดเจนแค่ไหนยังไงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูนกหยิบ ไปดูนกหยิบ หมอนทอง อ่า มาดูหมอนทองนะครับ ต้นนี้ ถ่ายให้เพื่อนดูแบบทุกวันเลยก็ได้นะครับ อืม เพื่อนเห็นไหม กล้องมันไม่ค่อยชัด อ่ะ เดี๋ยวดูไป ให้เพื่อนดู ให้มันเป็นอะไรสักอย่างนะครับเพื่อน จะเป็นแขนงก็เป็นไปนะครับ อืม เนี่ย มันระยะกล้องมันไม่ได้มันก็จะ ไม่ชัด อันนี้อะไร อืม อ่า อืม ลุ้นกันนะ กล้องไม่ใช่ลุ้นอะไรหรอก ว่ากล้องผมจะจับภาพได้ไหม อืม ไหน พอๆกันเลยทั้งคนทั้งกล้องเนี่ย ไม่เป็นไร ชัดหรือไม่ชัดก็ไม่รู้ อ่ะ เดี๋ยวไปดู ไปดูนกหยิบ อืม อ่ะ ดูนก นกหยิบ นกหยิบอันนี้ก็ หา กล้องเป็นไง ฮะ นี่ใช่ไหม เห็นอะไรไหมเพื่อน เนี่ย นกหยิบ อันนี้เห็นชัดเจน <laughs> โอ้ย กล้องมันเป็นหลาย คือหลายเลนน่ะนะ มันก็เลยแบบ โฟกัสยาก อันนี้ อันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นแขนงมาเหรอ นะ เนี่ย อืม เอาเป็นแขนงก็เป็นมา นะครับ เป็นมาเลย นะ อยากให้เป็นอยู่แล้ว อืม แล้วก็อีกหน่อยก็ พาดอกมาด้วยนะ อย่ามาเดี่ยวๆ อืม นี่ฮะ ก็ ประมาณนี้อ่ะเพื่อนนะครับ ก็ยัง ลูกผีลูกคนอยู่นะครับ ว่าจะได้ไม่ได้ เดี๋ยวอากาศเย็นนิดหนึ่งนะครับ ยังมีเวลาอยู่ ก็เป็นนกหยิบนะครับเพื่อนๆอ่า อ่า ต้นนั้นก็ยัง ไม่ค่อยชัดนะครับ แต่ก็เริ่มละ เริ่มเห็นนิดๆละนะครับ มันถ่ายยาก นะพี่กบคงไม่ได้ไปถ่ายให้ดูนะ อีกสองต้นก็คือนกหยิบกับ อ่า ตัว พวง อ่า นวลทองจันทร์นะครับ นวล นวลทองจันทร์ต้นนู้นนี่นะครับ อ่า ก็ทดลองทำดูปีนี้ <laughs> เออ มีลุ้น มีลุ้นนะครับ เออ นะ แค่ไหนอย่างไร ต้นไม่ถึงสามปี เนี่ย ยังไม่ครบสามปี ลงแปลงนะฮะ พูดถึงอายุลงแปลงนะครับ เอ่อ ก็ประมาณนี้เพื่อนๆครับ พี่กบก็เห็นนะว่ามีลม อ่า ลมแรงมากเลย นะครับ ลมมาแบบนี้ก็น่าจะเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะ ไม่อะไรอย่างใดอย่างหนึ่งก็ต้องเห็นบางอย่างนะฮะ ลมแรงระวังด้วยนะเพื่อนครับ เออ ลมแรงมากเดี๋ยวต้นไม้โค่น อ่ะ นี่ฮะ อ่ะ ก็ ลุ้นกันนะครับ มาลุ้นกับพี่กบนะ ในคลิปต่อไปนะครับ อ่า เพื่อนๆอย่าลืมนะฮะ วันพรุ่งนี้แล้วนะครับ อ่า มีการจัด อ่า ชมสวนแม่หญิงสุภาการนะครับ อ่า ตาม location ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อนๆ พรุ่งนี้วันที่ สิบหก เวลา เก้านาฬิกาลงทะเบียนนะครับ เก้านาฬิกาถึง เก้านาฬิกาครึ่งนะฮะ ลงทะเบียนนะครับ ก็มาพบกันนะครับ ที่แม่หญิงสุภาการนะครับ ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะ ใคร สนใจอยากมาก็ติดต่อพี่กบได้เลยนะครับ เบอร์โทรใต้คลิปนี้ครับ แล้วพบกันครับ